นาซีรุกโปแลนด์มิใช่ต้นเหตุสงครามโลกครั้งที่สอง นาซีเยอรมันรุกโปแลนด์มิใช่ต้นเหตุสงครามโลกครั้งที่สอง
เดี๋ยวจีวรมาให้นะ
เผยทัศนะเบื้องหลังสงครามในมุมฮิตเลอร์ มหาสงครามโลกครั้งที่สองได้ก่อให้เกิดความสูญเสียแก่มนุษยชาติเหลือคณานับ ทั้งชีวิตคนและทรัพย์สินตลอดจนผลกระทบต่อสังคมและวัฒนธรรม ดังนั้น ต้นเหตุของสงครามจึงยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจตลอดมา เพราะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะต้องมีสาเหตุ โดยทั่วๆไปเป็นที่เข้าใจกันว่าความมักใหญ่ใฝ่สูงที่จะครองโลกของนาซีเยอรมันภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์คือต้นเหตุของสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อเยอรมนีภายใต้ระบอบนาซีมีความเข้มแข็งทั้งในด้านการทหาร เทคโนโลยีและเศรษฐกิจสังคม ก็มีนโยบายรุกรานบรรดาชาติที่มีความอ่อนแอกว่า และเมื่อชาติมหาอำนาจคู่แข่งเช่นอังกฤษและฝรั่งเศสปฏิเสธไม่ยอมอ่อนข้อ สงครามก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การสู้รบที่ยืดเยื้อได้แผ่ขยายไปทั่วทุกมุมโลก และกลายเป็นมหาสงครามโลกในที่สุด ถึงแม้ว่านาซีเยอรมันจะมีส่วนสำคัญต่อการเกิดสงคราม หากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำนาซีซึ่งได้รับความสนับสนุนอย่างท่วมท้นของชาวเยอรมันเกือบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งชาติ ก็มีเหตุผลอย่างหนักแน่นที่จะยืนยันว่า เยอรมนีมิใช่ต้นเหตุของสงคราม และได้ใช้ความพยายามจนถึงที่สุดเพื่อธำรงสันติภาพในภาคพื้นยุโรป หากความพยายามของเยอรมนีไม่เป็นผล ภายหลังที่มหาสงครามได้อุบัติขึ้นแล้วเมื่อต้นเดือนกันยายน ปี 2482 และยุทธบริเวณยังจำกัดอยู่ในทวีปยุโรป รัฐบาลเยอรมันได้รวบรวมเอกสารที่เป็นหลักฐานสำคัญจัดพิมพ์เป็นหนังสือที่ให้ชื่อว่า ต้นเหตุของสงคราม เผยแพร่ให้ชาวโลกได้ทราบข้อเท็จจริงจากมุมมองของเยอรมนี การได้รับทราบข้อมูลและเหตุผลของฝ่ายนาซีเยอรมัน แม้จะไม่ชักจูงให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในระบอบและพรรคการเมืองดังกล่าว แต่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้นในประเด็นที่ว่าด้วยต้นเหตุของสงคราม เริ่มด้วยที่มาของปัญหาความขัดแย้งระหว่างนาซีเยอรมันกับมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออังกฤษและฝรั่งเศส เยอรมนีและพันธมิตรคือออสเตรียฮังการีได้ประสบความพ่ายแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตก ได้แก่ฝรั่งเศส อังกฤษ สหรัฐอเมริกาและชาติอื่นๆอีกหลายประเทศในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งระหว่างปี 2457 ถึง 61 การที่เยอรมนีต้องยอมยุติการสู้รบในเดือนพฤศจิกายน ปี 2461 ทั้งๆที่ในขณะนั้นกองทัพเยอรมันยังยึดครองบางส่วนของฝรั่งเศสและเบลเยียม อีกทั้งเมื่อไม่นานก่อนหน้านั้น ก็สามารถรุกเข้าไปถึงชานกรุงปารีส ก็เป็นเพราะได้เกิดการนัดหยุดงานในอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญทางทหาร และท่าเรือต่างๆในเยอรมนีทำให้ไม่สามารถจะทำสงครามต่อไปได้ เหตุการณ์ไม่สงบเหล่านี้คนเยอรมันที่เป็นชาตินิยม และอดีตทหารผ่านศึกได้วิเคราะห์ว่า เป็นพฤติกรรมขายชาติของพวกคอมมิวนิสต์ ด้วยความสนับสนุนของชาวยิวที่พำนักอยู่ในเยอรมนี คนเยอรมันส่วนใหญ่มิได้คิดว่าเยอรมนีแพ้สงคราม เพราะสู้ฝ่ายสัมพันธมิตรไม่ได้ ชาติเยอรมันยังคงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิที่ไม่อาจให้ถูกหยามได้ บรรดาผู้นำฝ่ายสัมพันธมิตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษ ฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาได้ประชุมหารือจัดทำสนธิสัญญาเลิกสถานะสงครามกับเยอรมนีที่พระราชวังแวร์ซายในฝรั่งเศส โดยไม่ยินยอมให้มีผู้แทนของเยอรมนีร่วมด้วย เมื่อสนธิสัญญาแวร์ซายทำเสร็จสมบูรณ์ในเดือนมิถุนายน ปี 2462 ฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกก็เรียกให้ผู้แทนรัฐบาลเยอรมันไปลงนามยอมรับเงื่อนไขที่รุนแรง และเมื่อทางเยอรมนีขอต่อรองเงื่อนไข ฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกก็ยื่นคำขาดว่าหากเยอรมนีไม่ยอมลงนาม กองทัพสัมพันธมิตรก็จะรุกเข้าไปยึดครองเยอรมนี คำขาดของฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกทำให้เยอรมนีไม่มีทางเลือก จำต้องยอมลงนามสนธิสัญญาแวร์ซายเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2462 สนธิสัญญาแวร์ซายระบุว่าเยอรมนีและพันธมิตรของเยอรมนีต้องเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดอันเกิดจากสงคราม เพราะเป็นผู้ก่อให้เกิดสงคราม ในการนี้เยอรมนีจะถูกปลดอาวุธและลดกำลังกองทัพ จะต้องโอนดินแดนจำนวนมากให้แก่ฝ่ายสัมพันธมิตรและให้เป็นดินแดนของรัฐเกิดใหม่ เช่นโปแลนด์และเชโกสโลวาเกีย และจะต้องชำระค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาล คิดตามค่าเงินในปัจจุบันประมาณ 442 พันล้านดอลลาร์ รวมถึงการโอนทองคำทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดที่เก็บไว้เป็นทุนสำรองเงินตรา ให้แก่อังกฤษและฝรั่งเศส ข้อเรียกร้องที่รุนแรงดังกล่าวนี้ส่วนใหญ่มาจากฝรั่งเศส ซึ่งมีพรมแดนติดกับเยอรมนีและไม่ประสงค์ที่จะเห็นเยอรมนีฟื้นตัวเป็นชาติที่เข้มแข็งอีก ซึ่งจะเป็นภัยคุกคามฝรั่งเศส การประชุมสนธิสัญญาสันติภาพที่พระราชวังแวร์ซาย คนเยอรมันทั้งชาติมีความไม่เห็นชอบกับสนธิสัญญาแวร์ซายที่กำหนดมาตรการบีบคั้นเกินสมควร และไม่เป็นธรรม ขณะที่สัมพันธมิตรฝ่ายตะวันตกบางชาติก็แสดงความไม่เห็นด้วย เช่นทางอังกฤษนั้นก็ยังคาดหมายว่าเยอรมนีจะเป็นชาติคู่ค้ากันต่อไป จึงอยากจะให้เยอรมนีมีโอกาสฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามภายหลังสนธิสัญญาแวร์ซายได้ผ่านไป2 ทศวรรษ โลกก็ตระหนักว่าสนธิสัญญาดังกล่าวมิได้ทำให้เยอรมนีสยบ มีความปรองดองและอยู่ในสภาพที่อ่อนแออย่างถาวร ในทางตรงกันข้าม เยอรมนีภายใต้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์และพรรคนาซีภายหลังปี 2476 มีความแข็งกร้าว ไม่ประนีประนอมและได้สร้างแสนยานุภาพอย่างเกรียงไกร พรรคนาซีได้รับความสนับสนุนจากมหาชน เพราะจุดยืนในการไม่ยอมรับเงื่อนไขแห่งสนธิสัญญาแวร์ซายน์ในการธำรงไว้ซึ่งเกียรติภูมิของชาติที่ยิ่งใหญ่ และในการฟื้นฟูแสนยานุภาพทั้งทางบก ทางเรือและทางอากาศ แต่เหตุการณ์ที่หนุนให้พรรคนาซีขึ้นสู่อำนาจและความนิยมก็คือ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงเวลานั้นซึ่งพรรคนาซีสามารถแก้ไขได้อย่างเบ็ดเสร็จ การฉีกสนธิสัญญาแวร์ซายน์ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้รับความเห็นชอบจากมหาชนคนเยอรมัน และแม้ชาติสัมพันธมิตรตะวันตกจะแสดงการคัดค้าน แต่การคัดค้านก็ปราศจากน้ำหนักเพียงพอ เพราะเป็นที่ตระหนักกันโดยทั่วไปว่าเป็นสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับเยอรมนีและชาติเยอรมัน เมื่อประกาศไม่รับรู้เงื่อนไขของสนธิสัญญาแวร์ซายน์แล้ว ฮิตเลอร์ก็เริ่มปฏิบัติการฟื้นฟูบรรดาสิ่งที่เยอรมนีต้องสูญเสียไปจากสนธิสัญญาแวร์ซายน์เป็นขั้นๆไป ฮิตเลอร์ได้มุ่งดำเนินนโยบายหลักใน 3 ด้านด้วยกันคือ 1. สร้างกองทัพเยอรมันให้ยิ่งใหญ่ 2. พัฒนาพลังอำนาจทางเศรษฐกิจภายใต้นโยบาย ชาติสังคมนิยม และ 3. ดำเนินการเอาคืนดินแดนและประชากรที่สูญเสียไปจากสนธิสัญญาแวร์ซายน์ ซึ่งนโยบายทั้ง 3 ด้านดังกล่าวนี้ก็อยู่ในกรอบขององค์การ ฉีกสัญญาแวร์ซายน์ในส่วนที่ไม่เป็นธรรมแก่เยอรมนีเท่านั้น การพยายามเอาคืนประชากรและดินแดนนั้น อดอล์ฟ ฮิตเลอร์จะใช้วิธีสนับสนุนให้คนเยอรมันซึ่งเป็นประชากรของดินแดนนั้นๆลุกขึ้นมาเรียกร้องขอกลับไปอยู่กับเยอรมนี และเมื่อมีการลงประชามติก็ได้เสียงชนะอย่างท่วมท้น สำหรับในกรณีที่ผู้นำประเทศที่มีปัญหา พยายามขัดขืน ฮิตเลอร์ก็จะใช้การบีบบังคับในทางใดทางหนึ่ง รวมถึงการส่งกองกำลังเข้าไปยึดครอง ดังนั้นในระหว่างปี 2479 ถึง 2481 เยอรมนีก็สามารถยึดครองไรน์แลนด์ ซึ่งเป็นเขตปลอดทหารอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำไรน์ สามารถผนวกออสเตรียเข้ากับเยอรมนี และสุดท้ายก็คือการผนวกเชโกสโลวาเกียเข้ากับเยอรมนี
มันมาจากทางเดียวกันนั่นแหละ
ดังนั้นเมื่อเยอรมนีเรียกร้องจะเอาคืนนครดานซิก ซึ่งประชากรเกือบทั้งหมดเป็นคนเยอรมัน จึงทำให้โปแลนด์ต้องเตรียมรับมือ โดยอังกฤษและฝรั่งเศสรีบเข้าไปทำสัญญาช่วยโปแลนด์ หากถูกนาซีเยอรมันรุกราน และเมื่อทั้งเยอรมนีและโปแลนด์ไม่ยอมเปลี่ยนจุดยืน สถานการณ์ก็ทวีความตึงเครียดและที่สุดโปแลนด์ก็ต้องรบกับเยอรมนี โดยอังกฤษและฝรั่งเศสเข้าไปช่วยโปแลนด์ตามสัญญา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง ในขณะที่อังกฤษและฝรั่งเศสกล่าวว่า สงครามโลกครั้งที่สองอุบัติขึ้นเพราะเหตุที่เยอรมนีเปิดฉากโจมตีโปแลนด์ทั้งทางบกและทางอากาศ ทั้งๆที่อังกฤษและฝรั่งเศสได้แจ้งให้เยอรมนีทราบอย่างชัดเจนจนวินาทีสุดท้ายว่า ให้เยอรมนียุติการรุกรานโปแลนด์ทันที เพราะอังกฤษกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากับโปแลนด์ว่า หากโปแลนด์ถูกรุกรานอังกฤษและฝรั่งเศสจะต้องช่วยโปแลนด์ แต่เยอรมนีก็ไม่ยอมหยุดยั้งปฏิบัติการ ทำให้สงครามที่ควรจะหลีกเลี่ยงได้ต้องเกิดขึ้น ฝ่ายนาซีเยอรมันยืนยันว่าเยอรมนีไม่ประสงค์ที่จะทำสงครามกับใครทั้งสิ้น และได้พยายามที่จะเจรจากับโปแลนด์โดยสันติวิธีมาโดยตลอด แต่ไม่เป็นผลสำเร็จเพราะแทนที่โปแลนด์จะส่งผู้แทนมาเจรจากัน กลับระดมพลทั่วประเทศเตรียมทำสงคราม และไม่หยุดยั้งการกดขี่ข่มเหงชาวเยอรมัน โดยไม่ยอมฟังคำเรียกร้องของเยอรมนีแต่ประการใด นาซีเยอรมันกล่าวว่าการที่โปแลนด์ปฏิเสธไม่ยอมปรองดอง ก็เพราะอังกฤษและฝรั่งเศสสัญญาจะช่วย หากต้องทำสงครามกับเยอรมนี เยอรมนีบอกด้วยว่าหากอังกฤษและฝรั่งเศสต้องการสันติภาพ โดยช่วยกันขอร้องโปแลนด์ให้เจรจาโดยสันติวิธีกับเยอรมนี สงครามก็จะไม่เกิดขึ้น ตรงข้ามอังกฤษและฝรั่งเศสกลับให้ท้ายโปแลนด์ ดังนั้นอังกฤษและฝรั่งเศสคือต้นเหตุของสงคราม ไม่ใช่เยอรมัน ฝ่ายนาซีเยอรมันได้ลำดับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทั้งในทางความคิด ในการแสดงออก อีกทั้งพฤติกรรมในโอกาสต่างๆ ตั้งแต่การลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายน์ ก่อนการลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายน์ นายกรัฐมนตรีลอยด์ของอังกฤษได้กล่าวยืนยันว่า ข้าพเจ้าจะยอมไม่ได้เป็นอันขาดในอันที่จะพรากชนชาติเยอรมันไปเสียจากการปกครองของเยอรมัน เพราะจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดสงครามขึ้นในยุโรปตะวันออกอย่างแน่นอน ในการประชุมที่เมืองมิวนิกปลายเดือนกันยายนปี 2481 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์กับนายกรัฐมนตรีเนวิล เชมเบอร์เลนของอังกฤษก็ได้ประกาศร่วมกันว่าจะไม่เกิดสงครามขึ้นระหว่างอังกฤษกับเยอรมนีตราบชั่วฟ้าดินสลาย แต่เมื่อกลับไปอังกฤษเชมเบอร์เลนก็กลับแถลงในสภาผู้แทนราษฎรว่าอังกฤษจะคงสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อไป ซึ่งทำให้ฮิตเลอร์ต้องแถลงยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เยอรมนีไม่มีความปรารถนาสิ่งใดยิ่งไปกว่าสันติภาพ จึงขอให้อังกฤษเลิกคิดที่จะพันธนาการเยอรมนีไว้กับสัญญาแวร์ซายน์เสียทีเถิด เพราะเยอรมนียอมไม่ได้จริงๆ แต่กระนั้นผู้นำทางการเมืองของอังกฤษก็ยังคงคร่ำอยู่กับการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อป้องกันการรุกรานจากเยอรมนี ฝ่ายนาซีเยอรมันกล่าวว่าในปี 2481 ต่อเนื่องมาถึงปี 2482 อังกฤษได้อ้างว่าอังกฤษมีข้อตกลงกับโปแลนด์ว่า อังกฤษจะต้องเข้าช่วยเหลือโปแลนด์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากโปแลนด์ถูกรุกรานและยังได้กล่าวประณามเยอรมนีที่เข้ายึดครองออสเตรีย แบ่งแยกดินแดนของเชโกสโลวาเกีย และเคลื่อนกำลังเข้าสู่ลุ่มน้ำไรน์ ในปัญหาที่เกี่ยวกับโปแลนด์นั้น ฮิตเลอร์บอกว่า สัญญาแวร์ซายน์ตั้งใจที่จะทำความเจ็บแค้นให้แก่เยอรมัน โดยกำหนดเฉลียงทางเดินอย่างประหลาดให้โปแลนด์ออกสู่ทะเล ซึ่งเป็นการตัดโอกาสมิให้เยอรมนีสามารถปรองดองกับโปแลนด์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเมืองดานซิก ซึ่งเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไข เมืองดานซิกแต่เดิมเป็นของเยอรมนี พลเมืองเป็นคนเยอรมัน แต่สนธิสัญญาแวร์ซายได้กำหนดให้เป็นนครเสรีดานซิก และให้โปแลนด์มีสิทธิพิเศษในเมืองดังกล่าว อดอล์ฟ ฮิตเลอร์กล่าวว่า ข้าพเจ้าจะแสวงหาวิธีที่จะแก้ปัญหาในทางสงบต่อไป โดยยอมรับว่าเป็นการสมควรที่โปแลนด์จะต้องมีเฉลียงเอาไว้เป็นทางเดินออกไปสู่ทะเล แต่ก็เป็นความจำเป็นที่เยอรมนีจะต้องมีเฉลียงทางเดินไปสู่ปรัสเซียตะวันออกเช่นกัน ข้อเสนอเพื่อแก้ปัญหาดานซิกของฮิตเลอร์ก็คือ ดานซิกจะต้องกลับมาอยู่ในความคุ้มครองของเยอรมนีในฐานะนครเสรี และเยอรมนีจะต้องมีทางรถไฟและถนนที่จะตัดผ่านดานซิกพร้อมกับกรรมสิทธิ์ในที่ดินสองข้างทาง เพื่อแลกเปลี่ยนกัน เยอรมนีจะสร้างท่าเรือให้โปแลนด์หนึ่งท่าพร้อมทั้งทางเข้าออก อีกทั้งให้สิทธิทั้งมวลในการประกอบอุตสาหกรรมแก่ชาวโปแลนด์ในนครดานซิก ในขณะเดียวกัน เยอรมนีกับโปแลนด์จะทำสัญญาไม่รุกรานกันเป็นเวลา 25 ปี การที่โปแลนด์ปฏิเสธไม่ยอมพิจารณาข้อเสนอของเยอรมนี และประกาศระดมพลเพื่อเตรียมพร้อมในกรณีที่ถูกเยอรมนีรุกราน ทั้งๆที่เยอรมนียังไม่เคยแม้แต่จะคิดทำสงครามกับโปแลนด์นั้น ทางฝ่ายนาซีเยอรมันระบุว่าเป็นเพราะได้รับการยุแหย่จากอังกฤษ ทั้งๆที่สัญญาความช่วยเหลือที่โปแลนด์ได้ทำกับอังกฤษและฝรั่งเศสนั้นก็เป็นการละเมิดสัญญาที่โปแลนด์เคยทำไว้กับเยอรมนีในสมัยของจอมพลพิลชุคอสกี้อดีตผู้นำโปแลนด์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้กล่าวสุนทรพจน์มีข้อความไปถึงอังกฤษว่า ส่วนทางอังกฤษนั้นเล่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาอยู่เป็นนิจที่จะผูกมิตรกับอังกฤษอย่างจริงจัง และการนี้ก็มิใช่ว่าจะระลึกถึงแต่เพียงสายโลหิตดั้งเดิมของชาติทั้งสองของเราเท่านั้น แต่ยังระลึกต่อไปถึงผลประโยชน์และวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ ซึ่งเป็นหัวใจขององค์การดำรงไว้แห่งจักรภพอังกฤษทีเดียว ข้าพเจ้ามิได้เคยสงสัยแม้แต่น้อยว่า การดำรงอยู่ของจักรภพอังกฤษย่อมมีค่าต่อวัฒนธรรมและมนุษยธรรมของโลกเพียงใด ข้าพเจ้าทราบอยู่บ้างว่าการสร้างอาณานิคมของอังกฤษนั้น ได้ใช้กำลังบังคับและบางครั้งก็โดยความโหดร้ายทารุณแสนสาหัส แต่ในขณะเดียวกันข้าพเจ้าก็ทราบเหมือนกันว่าจนถึงบัดนี้ยังไม่มีจักรภพใดที่สถาปนาขึ้นได้โดยวิถีทางอื่นๆ และความสำคัญสำหรับประวัติศาสตร์ของโลกมิได้อยู่ที่วิถีทาง หากอยู่ที่ผลแห่งวิถีทางที่เลือกดำเนินนั้นต่างหาก
ใช้ได้
อดอล์ฟ ฮิตเลอร์พยายามทำความเข้าใจกับอังกฤษต่อไปว่า เยอรมนีจะรักษามิตรภาพอันดีระหว่างเรากับอังกฤษไว้ได้อย่างไร ถ้าหากอังกฤษมีความเห็นว่าการแสวงหาผลประโยชน์และการรักษาผลประโยชน์เป็นหน้าที่และความจำเป็นของอังกฤษฝ่ายเดียว ส่วนเยอรมนีจะกระดิกตัวในลักษณะใดมิได้เลย แต่เยอรมนีก็จะยอมให้ฐานะของเราอ่อนแอกว่าฐานะของอังกฤษมิได้ เกาะอังกฤษได้นำบุคคลสำคัญสำคัญมาสู่โลกมากคนทีเดียว แต่ทว่าเยอรมนีก็ได้นำบุคคลสำคัญสำคัญมาสู่โลกเช่นเดียวกัน เราไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกว่าชาติของเราอ่อนแอและต่ำต้อยกว่าชาติอังกฤษแต่ประการใด ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้สถานทูตเยอรมันในนานาประเทศได้รายงานเข้ามาว่าอังกฤษกำลังเตรียมทำสงครามและรัฐบาลอังกฤษได้ปลุกเร้าให้คนอังกฤษเกลียดชังเยอรมัน ในวันที่ 22 สิงหาคม 2482 นายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้ส่งสารถึงฮิตเลอร์ ยืนยันว่าอังกฤษจะเข้าช่วยเหลือโปแลนด์ หากโปแลนด์ถูกเยอรมนีรุกรานโดยแจ้งว่าเป็นความจำเป็นที่อังกฤษจะต้องรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้แก่โปแลนด์ ฮิตเลอร์ขอให้อังกฤษระงับการเตรียมพร้อม เพราะมิฉะนั้นเยอรมนีก็จำเป็นจะต้องกระทำอย่างเดียวกัน ในวันต่อมาอดอลไมฟ์ฮิตเลอร์ก็ได้ส่งสารถึงเนวิล แชมเบอร์เลนนายกรัฐมนตรีอังกฤษยืนยันการรักษามิตรภาพหากจำเป็นจะต้องเจรจากับโปแลนด์เพื่อแก้ปัญหาว่าด้วยเมืองดานซิก ในวันที่ 25 สิงหาคม ฮิตเลอร์ได้แถลงทำความเข้าใจกับอังกฤษ ว่าคำกล่าวหาว่าเยอรมนีต้องการที่จะครองโลกนั้นไร้เหตุผล ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 30 สิงหาคมได้มีการเจรจากันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศนาซีกับเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำกรุงเบอร์ลิน ต่อมาในวันที่ 31 สิงหาคมรัฐบาลเยอรมันได้ออกแถลงการณ์ว่าไม่เชื่อในเจตจำนงของรัฐบาลโปแลนด์ที่จะยอมเจรจาโดยสันติวิธี แต่กลับประกาศระดมพลเตรียมพร้อมทั่วประเทศ จึงถือว่าโปแลนด์ได้ปฏิเสธการเจรจาโดยสันติวิธีอย่างสิ้นเชิง กองทัพเยอรมันใช้ยุทธวิธีทำสงครามแบบ สายฟ้าแลบ โดยเริ่มปฏิบัติการบุกโจมตีตั้งแต่ใกล้รุ่งของวันที่ 1 กันยายน 2482 โดยเรือรบเยอรมันระดมยิงเมืองท่าของโปแลนด์ ขณะที่เครื่องบินเยอรมันจำนวน 1,400 เครื่องทิ้งระเบิดเมืองต่างๆ และกองทัพบก 45 กองพลรวมทั้งยานเกราะ 6 กองพลบุกเข้ามา 3 ด้าน เพียงไม่ถึง1สัปดาห์กองทัพนาซีก็รุกถึงชานกรุงวอร์ซอ และในวันที่ 27 กันยายนกรุงวอร์ซอก็ตกอยู่ในความยึดครองของเยอรมัน โปแลนด์ได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญโดยทหารโปแลนด์ได้เสียชีวิต 66,000 นาย บาดเจ็บอีก 200,000 นายและถูกจับเป็นเชลยศึก 70,000 นาย ขณะที่ทหารเยอรมันเสียชีวิตกว่าหมื่นนาย และบาดเจ็บกว่า 30,000 นาย กองทัพโปแลนด์คาดหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งจะบุกโจมตีเยอรมนี แต่ก็ผิดหวังเพราะกองทัพฝรั่งเศสเพียงเคลื่อนกำลังเข้ามาจากฝรั่งเศสเล็กน้อย ขณะที่อังกฤษเกือบจะมิได้มีปฏิบัติการทางทหารแต่อย่างใด ดังนั้นกองทัพเยอรมันก็สามารถยึดครองโปแลนด์ได้ทั้งหมดในเวลาเดือนเดียวเท่านั้น